ประวัติ วัดโพธิเขตปิยวนาราม วัดโพธิเขตปิยวนาราม หรือวัดป่านาโพ เป็นวัดราช ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 175 หมู่ที่ 6 ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมเป็นพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ของชาวบ้านนาโพ มีเนื้อที่ประมาณ 77 ไร่ มูลเหตุแห่งการก่อตั้งสถานปฏิบัติธรรม เนื่องจากพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ของชุมชนถูกบุกรุกทำลาย แผ้วถาง และเป็นพื้นที่สำหรับทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลทำลายสิ่งแวดล้อม พระเดชพระคุณ พระครูสังฆพานโสพล ยิ้มประภากโล อดีตเจ้าคณะอำเภอนาโพ จึงได้มอบหมายให้พระอาจารย์ณรงค์ปิยจาโร ไปก่อตั้งสถานปฏิบัติธรรมในพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2533 เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ของชุมชน ให้อุดมสมบูรณ์ตามเดิม พระอาจารย์ณรงค์ปิยจาโร ได้ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสมณจิต และได้อบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เขตอำเภอนาโพ ตามหลักมหาสติปัฏฐาน 4 การปฏิบัติธรรมแบบเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ต่อมาได้สร้างเสนาสนะกุฏิศาลาปฏิบัติธรรม ในพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ตามลำดับ ในปีพ.ศ. 2557 นายแพทย์ดำเนิน นางสมคิดวชิโรดม ได้มีจิตศรัทธา ซื้อที่ดินใกล้เคียง ป่าสาธารณประโยชน์ ถวายหลวงพ่อณรงค์ปิยจาโร จำนวน 6 ไร่ และได้ดำเนินการขออนุญาตสร้างวัด ต่อมา ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2558 ได้รับหนังสืออนุญาตให้สร้างวัด จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เมื่อสร้างวัดแล้วเสร็จ ได้ดำเนินการขออนุญาตตั้งชื่อวัด ได้รับประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เรื่องตั้งวัดในพระพุทธศาสนา อาศัยความตามข้อ 4 แห่งกฎกระทรวง ฉบับที่ 1 ในวงเล็บ พ.ศ. 2507 ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 และด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จึงประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา มีนามว่าวัดโพธิเขตปิยวนาราม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 21 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2559 ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2559 ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถ เมื่อสร้างแล้วเสร็จได้ดำเนินการขอพระราชทานวิสุงคามสีมา ต่อมาได้รับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศ และงานทั่วไปเล่ม 135 ตอนพิเศษ 128 ง วันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2561 วันที่ 26 กรกฎาคม 2562 ได้รับแจ้งมติมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 16/2562 เรื่อง ขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ประชุมมีมติอนุมัติให้จัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่ 77 ชื่อว่าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่ 77 ตั้งอยู่ที่วัดโพธิเขตปิยวนาราม ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ วัดแห่งนี้สร้างขึ้น และได้รับการทนุบำรุงจากศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เป็นลำดับ เรื่อยมา มีอายุล่วงมาถึง 34 ปี มีพระภิกษุได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาด บริหารจัดการทนุบำรุงดูแลรักษา ให้เป็นที่เจริญศรัทธาเป็นรมณียสถาน ควรแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม ของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงปัจจุบัน โดยเจ้าวาดวัดโพธิเขตปิยวนาราม หรือวัดป่านาโพที่ดำรงตำแหน่ง ล่วงมานั้นมีนามตามลำดับดังต่อไปนี้ รูปที่หนึ่ง ตั้งแต่พ.ศ. 2533 ถึง 2558 มี หลวงพ่อนรงค์ปิยจาโร ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัด และเป็นประธานสงฆ์ รูปที่สอง ตั้งแต่พ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน พระครูศรีปิยวนาภิรมย์ ธงชัยธรรมธารีศรีมหาพรหม นักธรรมเอก ปริญญาธรรม6ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 21 เป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบัน